สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีนะครับ กับวันพฤหัสบดีนะฮะ ก็ วันพฤหัสนะครับ ก็อาจจะห้ามโกนผมนะ <laughs> เกี่ยวกันหรือเปล่าครับ ก็วันนี้นะครับมาแทนคุณเอนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดที่เป็น FC ของคุณเอนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคำนวณเป็นพิธีกรแทนคุณเอนะครับ 1 วันนะฮะท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เจอหน้าค่าตากันนานนะฮะช่วงนี้ก็อ้วนๆขึ้นนะครับท่านผู้ชมหรือว่าผอมลง <laughs> ก็คุมอาหารนะครับ ลดน้ำหนักนะครับไปเรื่อยนะฮะท่านผู้ชม สุขภาพเราจะได้ร่างกายแข็งแรงนะครับจะได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อวาน คุณเอได้คำนวณอะไรไปบ้างครับ ข้อมูลคุณเอผมอาจจะรู้ไม่หมดนะครับ ต้องขออภัยกันด้วยฮะ แล้วก็ มา เรามาดูคำคมกันครับ คำคมเนี่ย มีอะไรบ้างครับ เชื่อเถอะสิ่งดีๆจะมาหาเราในเวลาที่เหมาะสมจงอดทนไว้ ก็อย่างเช่นนะฮะ คือเราทำไปเถอะครับ สิ่งดีๆเนี่ยจะกลับย้อนเข้ามาหาเราแน่นะครับ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมนะฮะ เหมือนเราคิดว่าเราจะมีรถนะครับ อยู่ดีๆก็มาครับ มันถึงเวลาที่เราจะต้องได้แล้วนะฮะ ทั้งๆที่เราขยันมาตั้งนานนะท่านผู้ชม เราขยันมาตั้งนานนะฮะ ไม่ได้สักทีครับ จริงไหมครับ น่าจะเหมือนกันนะท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าชีวิตจริงๆของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าคนเราเนี่ยชีวิตไม่ได้สวยหรูทุกๆคนนะครับ ชีวิตไม่ได้ดีหมดทุกคนนะครับ บางครั้งเขารวยเขาอาจจะเครียดก็ได้ครับ หนี้สินอาจจะเยอะก็ได้ บางท่าน ไม่ได้รวยนะครับ แต่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะ ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงนะครับ ผ่อนคลายกับสมองนะครับ ไม่ต้องเครียดนะฮะ ก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ <laughs> ก็เกริ่นเรื่องประมาณนี้นะ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าผมพูดอะไรเลอะเลือนนะครับ คือผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับพูดคุยนะ ชอบพูดคุยชอบอะไรไปนะครับ แล้วก็ท่านใดชอบฟังเกี่ยวกับเล่าเรื่องนะ นี่เล่าเรื่องมาแล้วนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ได้เสียงแบบเข้มหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรตรงฉินนะ <laughs> เหมือนคุณเอ๋นะฮะ ผมก็จะพูดแบบว่าเนิบๆไปเรื่อยๆฮะ ท่านใดชอบฟังอยากฟังเกี่ยวกับเล่าเรื่อง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย ผมจะทำช่องเล่าเรื่องนะ ก็ไปฟังผมเล่าได้นะ <laughs> คือผมสายเล่าเรื่องนะ จริงๆผมชอบนะ ผมชอบฟังนะ ฟังแล้วก็เพลินนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ เรื่องทุกเรื่องที่ผมเล่าเนี่ย คือเรื่องจริงครับท่านผู้ชม ก็คือว่าเรื่องจริงนะครับ ทุกๆอย่างไม่ได้มีการเมค ไม่ได้มีการเฟกนะฮะ เรื่องจริงทั้งหมด ก็จะประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก็ได้ ไม่ต้องคุณเอ๋หรอก ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามกดติดตามกันไว้นะครับช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะท่านใดอยากเห็นคลิปของช่องก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ปากแห้งขออภัยนะครับไม่ได้ทาลิปด้วย <laughs> โอเคนะฮะเรามาดูกันก่อนสำหรับอะไรเอ่ยฮะ คุณเอกเขาอะไรบ้างนะฮะ อ่ะเรามาดูสำหรับเอาก่อนนะครับคือลาวสตาร์ก่อนละกัน ลาวสตาร์เมื่อวานเข้าไหมครับก็ น่าจะหลุดนะฮะเมื่อวาน เรามาดูวันนี้กันนะครับคือผลเนี่ยผมอาจจะไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะคือท่านผู้ชมรู้ไหมผมทำคลิปในตอนประมาณเที่ยงคืนนะ <laughs> อ่ะลาวสตาร์นะครับตัวแรกนะครับได้เด่น4รอง3เน้น4 6 4 1 4 5รอง3 4 3 7 3 8กัน4 5 3 6 3ตัวนะครับ1 4 6 2 3 7 9 4 5สำหรับชุดแรกนะครับลาวสตาร์นะก็จบลงไปแล้วแล้วเมื่อวานท่านใดได้ติดตามลาวมาแล้วบ้างครับ คือใน YouTube ไม่ได้ลงนะครับต้องขออภัยพี่ๆท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าไม่รู้วันนะพอดีมี พี่ๆสมาชิกบอกนะครับก็คุณเอกก็คิดลงให้ไปในเพจนะฮะ คุณเอกคิดลงให้ในเพจนะครับมาเด้งนะท่านผู้ชม มา72แล้วก็37นะ เด้งบนล่างเลยนะครับท่านใดไปติดตามแฟนเพจ Facebook ไว้นะครับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับเพราะบางครั้งคุณเอกแจ้งเสมอนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ลงหรือเราลืมลงนะครับเราจะลงในเพจให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะก็จะได้ติดตามทุกช่องทางของพวกเรานะฮะ โอเคนะครับต่อมานะฮะเรามาดู เอาไหนก่อนครับ ดูผลของฮานอยก่อนนะครับฮานอยเมื่อวานนะครับออก50113เข้าไหมครับน่าจะหลุดนะฮะคือผมเดานะเพราะผมเห็นคุณเอ๋เนี่ยคำนวณไว้นะฮะ โอเคเรามาดูกันวันที่อะไรครับวันที่20เดือนสิงหา2563นะครับเด่น4รอง3เน้น4 6 4 5 4 9รอง3 4 3 7 3 8ฮานอยวันนี้นะครับท่านใดมีทุนเยอะติดเบิ้ลกันไว้ด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าท่านใดมีทุนน้อยนะครับให้เจาะเบิ้ลตามนี้นะครับ2 2 3 3 4 4 5 5ถ้าท่านใดมีทุนน้อยเจาะตามนี้พอนะฮะท่านผู้ชม4ตัวพอ จะได้ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าท่านใดมีเยอะก็สามารถตามได้ทุกตัวนะครับ การคำนวณเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคนะฮะเรามาดู3ตัวกันต่อเลยจ้ะ 4 3 2 9 4 6 1 4 9นี่คือสำหรับฮานอยปกตินะฮะก็มีเข้ามีหลุดบ้างครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะถ้าเข้าทุกวันก็รวยแล้ว <laughs> ก็พยายามแบบคุณเอ๋พยายามคำนวณไป ดีที่สุดเลยนะครับทุกๆวันนะครับ คำนวณดีที่สุดแล้วก็เห็นพี่ๆบอกว่าคุณเอ๋ไม่ลงฮานอยพิเศษนะครับลงนะฮะของคุณเอ๋เนี่ยคำนวณไว้ไปลงที่ช่องผมครับ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขหาท่านผู้ชม ก็สามารถไปรับชมกันได้นะมีทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเสือตกถังข้อมูลเลขตัดนะฮะงวดที่แล้วเข้าดีมาก สามารถไปติดตามแล้วก็ไปรับชมกันได้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ หนีไม่พ้นนะครับสำหรับฮานอย VIP ครับของคุณเอ๋นี่ต้องยอมรับจริงๆว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับบรมอาจารย์แล้ว <laughs> ถือว่า คำนวณได้ดีมากครับเข้าดีตลอดนะฮะสำหรับชุดฮานอยVIP นะท่านผู้ชมของคุณเอ๋เนี่ยคือไม่พลาดนะครับขออภัยนะคันขา <laughs> ไม่พลาดนะครับเข้าดีตลอดครับ ลองไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแจ้งผลก่อนนะ เรามารับชมสำหรับฮานอย VIP กันต่อนะครับ โอเคนะครับผลเมื่อวานออกอะไรครับ431ล่างออก37จากการคำนวณไปนะครับก็เข้าตัวรองนะครับวิ่งรูท7นะฮะท่านผู้ชมเจาะ73นะขอแสดงความยินดีด้วยครับตบมือฮะ <laughs> ท่านใดติดตามบ้างครับสายสำหรับฮานอย VIP นะครับไม่พลาดแน่นอนเข้าดีตลอดครับต้องบอกเลยนะฮะว่าคุณเอ๋เนี่ยคำนวณได้ดีมากครับ แล้วก็ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อเดียวกับช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะก็จะลง หุ้นไทยด้วยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่แค่อีหุ้นนอกนะครับทุกๆอย่างนะครับอย่าลืมไปติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะจ๊ะ โอเคครับเรามาดูกันว่า วันที่20 สิงหาคม 2563 ฮานอย VIP เด่น 2 รอง 1 เน้น 27 28 23 รอง 12 19 10 กัน 29 18 3 ตัวนะครับ 9 2 1 6 2 8 4 1 6 ก็สำหรับนะครับการคำนวณนะครับฮานอยธรรมดาฮานอยปกตินะฮะฮานอย VIP แล้วก็ลาวสตาร์เนี่ยได้จบลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับการพูดของผมอาจจะไม่ได้แบบว่าโผงผางนะ <laughs> ก็อาจจะนิ่มนวลต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมที่เป็น FC คุณเอ๋แล้วก็ที่ผมฝากไว้นะฮะ ท่านใดอยากฟังเกี่ยวกับเล่าเรื่องคอมเมนต์บอกกันไว้ครับ ผมจะได้แบบสร้างช่องมานะแล้วก็ไปเล่าเรื่องท่านผู้ชมก็ไปฟังกันนะครับฟังแล้วก็นอนหลับนะฮะแต่ก็เป็นจากเรื่องจริงนะครับก็เป็นเรื่องเล่านะฮะเรื่องเล่าแบบดีๆในชีวิตนะครับเรื่องแบบแรงบันดาลใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับก็ที่จะทำขึ้นนะครับก็โอเคนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ